May benefit from games.
นี่เอ่อ
อ่าโอเคสวัสดีค่ะ
ตอน
พบกับเจ๊คอปและลุงพีใน Confuse Minecraft วันนี้ขอพูด ขอเป็นคนพูดเอง เจ๊ก๊อฟก่อนแล้วค่อยตามด้วยลุงพี
part ที่สิบห้าแล้ว
ถั่วต้มนะจ๊ะ ตอนนี้ก็เป็นเอาให้ดูแบบว่าเป็น feeling ของเจ้ ให้เจ้เล่นเองแล้วลุงพีเป็นสมุนตาม แล้วทำไงต่อวันนี้คลิปนี้
อ่ะ
คลิปนี้ให้ทำอะไร
คลิปนี้ทำใจ
ทำใจแล้ว part สุดท้ายแล้วนะคุณผู้ชม
ทำใจ
ทำใจทำใจไว้ก่อนเลย แป๊บหนึ่งขอขอเข้า วันนี้พีจะ โอ้ โอเค วันนี้ยกหน้าที่ให้ลุงพีเป็นคนอ่านคอมเมนต์นะจ๊ะ แล้วนี่จะให้เจ๊เกาทำอะไร
ให้รอแป๊บหนึ่ง
รอก่อนก็ได้
อยู่เฉยๆไปไปเก็บของก่อน ไปเก็บของ ไปเก็บอะไรก่อน ไปเก็บของ
ตอนนี้ตอนนี้คุณผู้ชมก็ได้เห็นหน้าเจ๊ก๊อฟแล้ว
เย
เย้้
สวยเปล่า
เป็นไง หน้าตาดีกว่าลุงพีเปล่า
อ่า
ลุงพีไม่อยากให้ออกเพราะว่ากลัวว่าเจ๊ก๊อฟจะหน้าตาไม่น่ารัก เหมือนที่คุณผู้ชมได้คิดไว้ ก็เลยเอาเป็น part สุดท้ายพอ แบบว่า part สุดท้ายปุ๊บเจ๊ก๊อฟไม่อยู่แล้วบินไปแล้ว จะได้ไม่ต้องมาให้คุณผู้ชมบ่นเฮ้ยหน้าเจ๊ก๊อฟเป็นอย่างเงี้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ยใช่ป่ะพี่
อืม
อือเลยเหรอ
เออครับ
อย่าอือนะ
ครับ
ทำไมไม่มาเล่นใกล้ๆอ่ะจะได้ถึงมือถึงไม้หน่อย
ไม่เอา
ลุงพีหนีไปเล่นด้านหลังสตูแล้วคุณผู้ชม
เอา
ไม่อยากให้ใกล้มือเจ้
ตอนใหม่ไม่เห็นเลย
กลัวเจ้ชแวบใส่ คืออะไรตอนใหม่ แล้วนี่ part ที่แล้วเราไปทำอะไรนะ ไปหา slime ball แล้วตอนนี้ต้องทำยังไงอ่ะ
ทำใจ
เอยเอาดีดีดี
เราก็ทำของลากมาเลย มีสติงว่าโอ้ มีสติงเยอะแยะเลย
เยอะแยะ แล้วทำยังไงต่อ
ฮะ รอแป๊บหนึ่ง
สอนเจ้ทำบ้างเจ้ได้ทำให้คุณผู้ชมดู
ฮะ
ทำยังไง
อย่าเลย
อ้าวทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ คุณผู้ชมถ้าทางลุงพีกับเจ้จะอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะ
ก็วันนี้เราอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วไงที่มันไปแล้วอ่ะ
อืม อ๋อ มันงอแงเพราะว่าเราจะไปแล้วนี่เอง ฮ่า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 
งอน
ตอนคุณผู้ชมดูคลิปอยู่ไม่แน่ตอนนี้เจ๊ก๊อฟอาจจะแบบว่า อยู่นู่นแล้วนะ อยู่นอกประเทศนอกโลกแล้ว
ประเทศ
อ๋อ
ฉันจะบินบินไป ฉันไม่กลัวอะไร
นั่นลุงพีท่าทางก็ไม่เสียใจนะคุณผู้ชมน่าจะดีใจมากกว่า
เจ๊ก็ไปแล้วเย่เฮเฮเจ๊ก็ไปแล้วอยู
แล้วนี่ตอน <laughs> ได้ยินไหมคุณผู้ชมดีใจมาก
่ ไปหาม้ากัน
ปะทำสลามบอลทำอะไรเรียบร้อยแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
ไหนทำยังไงอ่ะขอดูหน่อยดิ
เห็นเชือกไหม
ไม่เห็น
เดี๋ยวพี่จะไปกลับมาจูงเจ๊ก็
แป๊บนึง
เดี๋ยวจูงเจ๊
แต่เจ้แต่เจ้ของเต็มเลยอ่ะ
วันนี้
อ่ะปะปะปะ
จะไปแค่จะพาไปลากม้า กระโดดดีๆอันนี้กระโดดดีๆ ต้องมีฝีมือ อันนี้
นี่ไงไป แล้ว
มาพี่มา
part ที่ผ่านมาโหคุณผู้ชม นิ้วล็อกเลยอ่ะแบบ อืมหือ เฮ้ยมืดจัง
ก็ในเครื่องพีมันมืด
เออทำไมเครื่องพีมันมืดอย่างเงี้ย
ตามมา ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องเลยกลัว
ตามมาเดินติดต้นไม้ทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วตัวเองเดินติดเองอ่ะ
เอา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 ทางนี้
นี่เราคุณผู้ชมเห็นหน้าเจนี่เจก็หาวไม่ได้เลยสิ
อะไร
หาวแบบง่วงอย่างเงี้ย
เออมีหาวได้เลยอ่ะ
โอ้ลุงพีหาวแทนเลยจ้า
มีหาวสามครั้งเลยละ
ลุงพีสามหาวแล้วตอนนี้
อ่ะ
อุ้ย
ตามมาแล้ว
โอ้ ไปมันมืดมากเลยจอพีอะ เปลี่ยนจอได้แต่เปลี่ยนใจไม่ได้แล้วคุณผู้ชมตอนนี้ อืม สบายใจแล้วไม่ต้องอยู่หน้าคอม ไม่ต้องอยู่หน้าจอให้คุณผู้ชมเห็นสบายใจแล้ว
ผมไม่อยู่ใกล้คุณผมว่าว่าอะไรคุณก็ได้
มา มานั่งใกล้ๆ มา
ผมแบบว่านะ
มาใกล้ชิดกันหน่อยเร็วๆ
ดูดูดีๆดูดีๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ให้เชือกคุณคุณไป
อุ้ย
จูงจูงอ่ะให้ไป
เอามา บอกแล้วว่าของมันเต็มแล้วอ่ะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
จัดระเบียบของคุณก่อนทิ้งของที่ไม่ใช้ก่อนทิ้งของที่ไม่ใช้ก่อน
ทิ้งดาบหนึ่งอัน อ้าว ลุงพีไม่ปิดเสียงโทรศัพท์ เอามา
ขอขออะไรล่ะ
โยนมาสิ อ้าว โยนไม่ได้แล้ว แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม โอเค เอามาไหน โอเค
อ่าจูงลาจูงลาไป
แล้วไงต่อ
อ่าจูงในที่ขวาใส่มัน
เอ๊ มา เออ
อ่ามานี่มานี่ตามพี่มาอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะตอนนี้มันจะจูงมันจะจูงอยู่อย่าเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะ
ไหน คือยังไงห้ามเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นคือห้ามกดอะไรเลยใช่ป่ะ
เออคือห้ามกดอะไรเลย
โอเค ปะ
อย่าเพิ่งเอาอะไรข้างล่าง โอเค
แล้วทำไมต้องให้เราจูงอ่ะ
เออ
เจ๊ก๊อฟถนัดจูงจมูกพีมากกว่า
ไปเลยลูกพ่อ
เอ้ย ทำไมทำไมต้องพี่ขี่อ่ะ
ได้อ่านละ
โอ้ มันไม่แฟร์เลยคุณผู้ชมดูดิ เราเราจูงแต่
ไม่ขี่ไม่ได้แต่ไม่มี saddle ไงเฮ้ยม้าเป็นไรมานี่ลูกมานี่มานี่มานี่ลูกมานี่ไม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 ่
มาเป็นไรอ่ะ
ไม่ ไม่ ไม่
มันกำลังจะตาย
ไม่ ไม่
เออ มันเป็นไรอ่ะ
เออมันโดนอ่านนะครับ
ฮะ
เป็นม้าผมต้องเป็นม้าของคราเคน
ขาเค้น
เฮ้ยเบบบี้กันซับ
นั่นไง ขวามือนี่ไง
Come on baby let's go home baby let's go home baby My little pony my little pony
อ้าว ต้องเป็นสีขาวเหรอ อุ้ย <laughs> เอาไปกลับบ้านกัน
ตามมาตามมา
ทำไมแล้วทำไมของเจ๊เป็นลาจะเอาไปขนส่งของเหรอ
เหรอ
เฮเดคุณผู้ชม เจ๊เกาเล่นอยู่
อะไร เราเราดูด้านหลังไปดูด้านหลังไป We have donkey.
ทำไมลาเราเดินช้าจัง
We have donkey.
We have
Donkey and horse.
อ่าฮะ and I have a monkey brother.
Donkey. Monkey.
Monkey monkey brother
Monkey มามา
อ่าฮะ My brother is monkey.
โอเคมาฉันจะตรวจสอบความสมรรถภาพของแกนะว่าแกกระโดดได้หรือเปล่าอะ
โอ้ยม้ามันจะกระโดดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยม้าบินได้นะม้าเปกัสซัส
โอ้โห ลาเก่งมากอ่ะ ใช่เหรอ ไม่เห็นมีปีกเลย
เดี๋ยวผมไปเติมเติมแต่งเอา เห็นไหมมันมันเก่งเห็นไหมล่ะ
คุณผู้ชมถ้าสมมติว่ารำคาญเจ๊ก๊อฟเล่นแบบเจ๊ก๊อฟเล่นไม่เป็นก็ขอประทานโทษณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ
ม้าจะหอมผมแล้วอะ
เล่นได้แค่นี้แหละ
ม้าจะหอมผมแล้วเจ๊
แล้วก็มีน้องๆคอมเมนต์ด้วยนะ บอกว่าเล่นอะไรนะ พิกเซลมอนใช่ไหม
Boom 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 I wanna be a very best
สนุกสนุก ลองดูแล้วเห็นเห็นเห็นพีเขา
a past life never born
น่ะไม่หยุดไม่หยุดเลย
จึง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 พี่ทำอะไรจะกอบไม่ได้จะกอบก็ไม่ตบพี่
มันไม่หยุดเลย อุ้ย
จึงจึงจึง
คุณผู้ชมขอตัวไปตบพีก่อนได้ไหม
จึงจึงจึง
อันนี้ทำยังไงต่อ แล้วนี่จะให้เขาขนส่งอะไรไปไหน
ก็พาเขาเข้าบ้านพาเขาเข้าบ้านก็ได้ทันที
ทางทางเข้าบ้านเราแปลกๆเดี๋ยวนะคุณผู้ชม
ทางนี้โอ้โอ้โอ้
อ่ะฮะ
โอ้โอ้โอ้
แล้วไงต่อ
ปีกสับมานี่เลยโอ้สวัสดีลูก
ดูชุดเจ๊ก๊อฟเหลืองทั้งตัว ดาบเยอะแยะ
สวัสดี
พาลาเจ๊ไปไหนต่อ
นี่มามาจูงไว้นี่มาผูกตรงนี้
นี่ไม่ใช่บ้านแล้วเนี่ยเนี่ย
มาผูกตรงนี้เอาผูกตรงนี้
สวนสัตว์แล้ว
เอามาผูกตรงนี้คลิกขวาตรงรั้วรั้วหนึ่งรั้วนี้อ่ะคลิกขวาคลิกขวาหนึ่งทีตรงรั้วนี้
ทำไงต่อ
เออพอปล่อยมันจะอยู่ได้
ว้าวน่ารักจัง สบาย แล้วทำให้มันนั่งได้ปะ
ไม่ได้
เอาเหรอ
มันยังไม่เชื่องเลยเดี๋ยวเด็
เอาแล้วพีไปสร้างบ้านต่อ
เจ้ากินอะไรเนี่ย
เรา เรากำลังจะทำอะไรนะ มันชื่อว่าอะไรนะ
คอนโด
คอนโดอะไรนะชื่อว่าอะไร
อลังการงานสร้างเพจ
อลังการงานสร้างเพลสให้เสร็จนะคุณผู้ชม เราจะไปแบบ
ครับผมครับได้ครับ
ชะแวบชะแวบลุงพีสายเข้า
ครับ
ลุงพีสายเข้าแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม
ครับผมใช่ครับ
อ้าวตีผิดอ่ะ
ครับ อ่าก็เดี๋ยวนะฮะสี่ห้ากรกฎาคมครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอดู
เราจะทำยังไงกันต่อดี เจ๊ก๊อฟชอบเป็นเกษตรชาวเกษตรปลูกผัก
อ๋อห้าหกครับห้าห้าหก ครับผม
ปลูกผัก ไม่ใช่ปลูกผัก เออ เห็นใน Facebook กับคุณผู้ชม
ห้าเออห้าห้าหกครับห้าหกกรกฎาคม
vegetable แล้วก็เขียนว่าผักที่ประตู
ครับผม
เออ เดี๋ยวนี้คนเราก็หาอะไรแปลกๆทำคลายเครียดได้เนาะ
ใช่ รอบเช้านะครับ
ตอนนี้ลุงพีคุยโทรศัพท์อยู่ สำหรับเด็กนักเรียนที่มาเรียนจ้ะ
เอ่อขอทราบชื่อเล่นก่อนชื่อเล่นก่อน
เอ่อ คุณผู้ชมอย่าทิ้งสัตว์ แบบว่าปล่อยให้มันเหงาอยู่ที่บ้านคนเดียวแล้วไม่ดูแลมันนะ ถ้าเรา เลี้ยง
I wanna be a very best I fly never born.
นั่นนั่น เสร็จงานแล้ว มานั่ง มานั่งใกล้ๆกันดีกว่ามา ทำยังไงตรงเนี้ย ทำยังไงตรงนี้
I want to be a friend
ทำยังไงเจ๊ฟันมาแล้วนะ
อย่าเดี๋ยวผมเก็บเกี่ยวเอง
เอาแล้วเก็บยังไงอะ เอาเหรอเห็นไหมเมื่อกี้ตอนตอนคุยเยอะแยะเลยคุณผู้ชม
เมื่อกี้คุยอะไรไป โอ้
ตอนแรกก็จะกลับจะบอกว่าจะทำเองแต่ว่ากลัวลุงพีว่าก็เลยปล่อยให้ลุงพีทำเห็นไหม
ทำไมมู
อ่าแล้วก็บอกจะบอกว่าการเลี้ยงสัตว์อ่ะมันก็ไม่ดีเหมือนที่เคยพูดใน
มอง
part แล้วแล้วเนาะว่าแบบเอาเขามาเขาก็ต้องการอิสระนะคุณผู้ชม <laughs> เลี้ยงน้องยังเลี้ยงไม่รอดเลยเจ้อย่าเลี้ยงเลยสัตว์
Saddle หาไม่ได้ ก็คงต้องสร้างบ้านอย่างเดียว
อ่าฮะก็คือตอนนี้ข่าวลุงพีบอกว่า saddle ทำไม่ได้ก็คงต้องสร้างบ้านอย่างเดียว
Yes.
ก็จะสร้างอลังการงานสร้าง place ให้เสร็จนะจ๊ะคุณผู้ชม
Yes.
แล้วจะยังไงก็ถ้าจะขอ map จะให้ map คุณผู้ชมเลยปะ
ก็หลังก็รอชม
รอชมเอานะแล้วเดี๋ยวเจ๊จะปล่อยไก่
เฮ้ยอย่า
ดีปะ <laughs> ปล่อยไก่ปล่อยไก่
ก๊อฟ
ฮะ
พี่มีอะไรให้ดู
ไม่ดูหรอก
เฮ้ย เดี๋ยวหมาจะก็ตกน้ำนะ
อ้าว นี่น้องพีตรงนี้เต้ต้องขุดตรงนี้ต้องขุดป่ะไม่ขุดเหรอ
อย่าอย่าไอ้โล่งๆเนี้ยปล่อยไว้เลย
อ๋อโอเคเอาเนี่ยเจ๊ขุดไปแล้วอ่ะ ต้องต้องทำให้มันไม่เป็นเหมือนเดิมป่ะ
ปล่อยเออ ปล่อยมันเลย ปล่อยไว้เลย ปล่อยไว้เลยแล้วก็ขึ้นมาข้างบนหน่อยเร็ว I wanna be aware
ขึ้นทำไม ขึ้นไปทำไม
I will have
ไหน อุ้ยสโนวี่หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
เจ๊มีอันนึง snowball
ถอยไป
เอาไป
ถอยไป
ทำไมดุจังแล้วมันเดินได้แค่ตรง ตรงที่มันเป็นหิมะเหรอ
ใช่แล้ว
จริงเหรอ
ไม่ มันเดินได้หมดแหละ
อ้าวแล้วทำไมทำอะไรเขาอย่างนั้นน่ะ
ปั๊ม
ปั๊มอะไร
ปั๊ม snowball
อ๋อ เออฉลาดดีแล้วเนี่ย
ผมคิดค้นได้เมื่อตอนสกายกิจนะ
อ๋อคิดค้นการปั๊ม snowball เนี่ยเหรอ
เออ ตอนสกายกิจ
แล้ว แล้วแล้วไอ้หมูนี่มันจะไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะเนี่ย เอาเจ๊ได้ตั้งสิบสี่อันเลยแล้วทำยังไงอ่ะตอนจะปั๊มกดยังไง
คุณก็ต้องมีพลั่ว
อ้าวทำไมหมดแล้วล่ะ
I wanna be
อ่านี่ลุงพีเอาไป snowball ตั้งสิบสี่อันเลย อ่าเดี๋ยวเรื่องเรื่องคอนโดเดี๋ยวเจ๊ก๊อฟจะจัดให้ให้ลุงพีจัดการต่อเลยคุณผู้ชมเราจะไปไหนกันดีตอนนี้เจ๊ก๊อฟจะเล่นแล้วนะคือ
เฮ้ย
เล่นแบบเล่นมั่วแล้วนะ
ผมมีเวลา สิบเก้า นาทีเจ้
อ้าวแบตจะหมดเหรอเอ้ยเอ้ยแล้วทำไมเอ้ามันเอ้ามันขึ้นไปข้างบนเองอะ
ใช่ มันเทพ
ตีลังกาลงมาเลยตีลังกา summer สตูดิโอวุ่นวายสุดๆตีลังกา somersault ลงมาเลยวึบอย่างนี้เลย
I wanna be a very best ดึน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  แล้วก็ ปาบอลหิมะกัน
เฮ้ย โอเคแต่ว่าทำไมได้เยอะจังโอ้ย sorry ขอโทษขอโทษน้องหมาขอโทษขอโทษ
หมาตายป่ะ
แล้วนี่หนูหมาใครอะหมาพี่เปล่าไม่ใช่หมาเจนี่หว่าหมาพีอุ้ยอุ้ย
เฮ้ ย
อุ้ยอุ้ยแล้วมีอยู่คนเดียวอะทำไงอะ
เฮ้ย I wanna be a very best ไปหิวมากลูกหิวมาก โอ๊ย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 
เอ้ ยหมาหมา
โอ๊ย
หมากัดหม มากัด
นี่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 
<laughs> สนุกจัง เฮ้ยทำยังไงอะทำทำยังไงอะอยากได้อะ
เอาไปเลย
ไม่มีพั่วนี่มีมีพั่วแล้ว
เอาไปเลย เอา
แล้วนี่มีอะไรสนุกสนุกเล่นอีกไหมปาบอลแล้วไงต่อมีอีกไหม
อ่ะ
มีปาบอลแล้วมีอะไรอีก
จริงๆจะขี่ม้าส่งเมืองแต่ไม่มี saddle ก็คงต้องตกแต่งบ้านแล้วล่ะ
เออตกแต่งไปเลย
แต่ก็มองกล้องหน่อยดิ กลับ
อ้าวจะให้มองกล้องไงก็จออยู่ตรงนี้นี่เนี่ยนี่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 โอ้
โอเคได้เวลาสร้างบ้านแล้ว
ไปไปท่านเชิญไปสร้างบ้านเราจะทำอะไรดีเราจะปลูกแครอทซีกหนึ่งดีกว่า เราปลูกแครอทซีกหนึ่งดีไหมคุณผู้ชม
เปลี่ยนเปล่า เปล่าเปล่า
เออเราเวลาเรา
เปล่า
cast เกมเราก็ต้องดูจอแล้วเราจะให้มอง ดูกล้องทำไมอ่ะ
ก็ไม่ entertain คนไง บอกอะไรคนดู บอกเป็นความลับระหว่างเจ๊ก๊อฟกับคนดู
อ่าแล้วก็รู้สึกว่าเจ้เห็นคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเอาจริงๆถ้าเจ๊ก๊อฟเนี่ย ไม่ใช่พี่น้องกับลุงพีจะเป็นแฟนลุงพีไหม โอ้ย ให้ตายยังไงฉันก็ไม่เป็น
ไม่
สเปคอย่างลุงพีไม่ใช่สเปคเจ้เลยเมอะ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  ไม่ใช่เด็ดขาดผู้ชายพูดมากอย่างลุงพี
มีคนคอมเมนต์บอกว่า
ว่า
พี่หนูไปญี่ปุ่นหนึ่งปีเต็ม
โอ้ไปอยู่ญี่ปุ่นปีนึงเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปเรียนหรือไปอะไร
ไม่ทราบค่ะเขาไม่ได้คอมเมนต์ไว้
อ๋อก็ท่านก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะ นั่นแหละ ก็เข้าใจหัวอกเดียวกันเฮ้อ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  แต่เจ๊ไปแค่สามเดือนเองเจ๊เจ๊ไปเรียนเหมือนกับไป observe ก่อนไปดูก่อนว่าที่นู่นเขาเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวกลับมาแล้วค่อยว่ากันใหม่ถ้าสมมุติว่าเนี่ยที่ทำอยู่กับลุงพีคุณผู้ชมอยากดูอีกหรือว่าอยากให้เจ้มารับเชิญมาเล่นให้ดูอีกก็เดี๋ยวเจ๊จะเจ๊ก๊อฟจะกลับมาเล่นให้นะคุณผู้ชม
มีเด็กมีเด็กถามว่า Kann du Deutsch sprechen?
Ja, ichอ่า wenig Deutsch sprechen นะ
Äh, ich habe ich habe kein Geld.
<laughs>
Äh,
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกเดี๋ยวจะ
ich spreche Deutsch
ชั่วโมงนี้จะเป็นชั่วโมงตอบ
ein bisschen.
คำถามในคอมเมนต์อ่ะ พี่อ่านมาเลย
เจ๊ก๊อฟพูดรัสเซียได้ไหม
พูดไม่เป็นพูดพูดได้คำหนึ่งเจ๊ก๊อฟทำงานเกี่ยวกับเป็นไกด์ transfer guide เวลาเขารับส่งแขกสนามบินอะไรเงี้ยเป็นไกด์รัสเซียเยอะมากที่สนามบิน จะแบบว่าแล้วมาเขามานี่เขามาไม่ได้แบบมาเป็นกรุ๊ปแบบสี่ห้าคนนะคุณผู้ชมเขามากันแบบเป็นร้อยอ่ะ เวลามานี่แบบหน้ารัสเซียจะหน้าแบบดูๆอ่ะคึงๆอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบ ไกด์รัสเซียเขาจะรับเยอะมากได้ยินมาสองคำ เปรี้ยมาเปรี้ยมามาเลี้ยวว่ะแปลว่าแบบเดินไปข้างหน้าเลยนะเดินไปให้สุดเลยนะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อนึกว่าเปรี้ยเปรี้ยมาไปเลี้ยวมา
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่เปรี้ยมาแปลว่าเดินไปข้างหน้าเลยได้มานั่นแหละไปทำงานได้มาสองคำรัสเซีย
Привет Привет
และเมืองไทยเป็นประเทศที่ร้อนมากเขาก็เลยอยากมาอะไรร้อนๆบ้างพัทยาเนี่ยเต็มเลยคุณผู้ชม
Привет สุรัสตาวุ
น่ะลุงพีพูดสำเนียงได้อยู่แต่ว่าไม่รู้แปลว่าอะไรนะ
สุรัสตาวุ สุสุสุรัสตาวิ
เออแปลว่าอะไร
สุรัสติ
ฮะ
ปรีเวสุรัสวิ สุรัสติ
ไม่ไหวละโอ้เต็มเลย
อะไรเต็ม
ฮะ อ้าวทำไมเราขุดเราไม่ได้ไม่ได้อ๋อต้องใช้พลั่วเหรอ
Добрый день Добрый день Добрый день
นี่หมาใครที่นั่งอยู่อะหมาแกนี่ว่ะ
สวัสดีตอนเที่ยง Добрый день
อ้าวอย่าบอกแล้วเปิดเว็บอะ
ใช่
<laughs> เว็บไซต์บางทีการท่องอินเทอร์เน็ตก็ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่ว่าเราต้องดูให้ดีว่าเราท่องอะไรนะแบบท่องโลกนะ
มีคนคอมเมนต์บอกว่าเจ๊ก๊อฟสวยแน่เลย
ท่องโลกอินเทอร์เน็ต เอ่อถ้าจะทำให้คุณผู้ชมผิดหวังนิดนึงก็ขอโทษด้วยพอดีว่า
เจ๊ก๊อฟสวยแบบในแบบเจ๊ก๊อฟไง
นั่นไง
เออฟังดี
ได้แค่นี้แหละคุณผู้ชมนะ
มีคนบอกทำไมเจ๊ก๊อฟไม่ไว้ผมยาว
ร้อนอะอากาศมันร้อนเจ๊ก๊อฟไม่ค่อยชอบ
เจ๊ก๊อฟชอบใช้ผมสั้นเหมือนแม่
ใช่เหมือนแม่โชโช
แม่รีบู
ถ้าคนไหนได้เห็น Facebook ลุงพีหรือ Facebook เจ้เนี่ยก็จะเห็นว่าเจ้ก็หน้าคล้ายๆแม่อยู่เหมือนกันนะอืม
เจ๊ก๊อฟเป็นผู้ชายเหรอ
ไม่ใช่ผู้ชายจ้าเป็นผู้หญิงแล้วก็เป็นพี่สาวแท้ๆของลุงพีด้วยนะคุณผู้ชมไม่ต้องมโนไปว่าเป็นแฟนกันไม่ใช่ไม่เอา แล้วนี่ไหนไหนบอกว่าจะขึ้นไปทำไอ้เนี่ย
เออลืม ก็ดูความเปลี่ยนแปลงได้เลยนะ
มันนั่ง ได้ตอนนี้ตอนนี้สภาพจะเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมแบบว่า
สภาพเป็นอย่างนี้นะต่อไปก็สภาพก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ดูดิ หนักกว่านี้แหละ
อย่ากระทืบเท้าดิ
มาโอ้ยแมงมุมจะหนีทำไมเนี่ยอ่ะมันไปแล้วเราก็ไม่ฆ่ามันก็ได้ นี่นี่
อ้าวมันไปแล้วไม่ฆ่ามันแล้วไม่ฆ่ามัน
นี่ นี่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 
เฮ้ยหมาหมาอย่าไปเผลอตีหมา คุณไม่ใช้ดาบอ่ะคุณใช้ธนู
ไม่มีดาบอะสิ
เรียบร้อยแล้ว
อืม ขอโทษนะหมาเมื่อกี้เกือบไปตีแกเนี่ย โอ้ยแล้วทำไมกินทีไรต้องเลอะทุกทีด้วยไม่เข้าใจ
เห็นหมดเลย
เออแต่ว่า ทั้งหมดสิบห้า part ที่เจ้เล่นมานี่เจ้ก็รู้สึกว่าเจ้ก็ชอบนะ Minecraft คือมันดูสร้างสรรค์ดีแล้วก็ถ้าเราเอาไปเล่นที่แบบว่า ช่วยฝึกสมองฝึกจินตนาการนี่เจ้ว่าโอเคเลยและอีกอย่างที่สำคัญคือคำศัพท์ใน Minecraft นี่ภาษาอังกฤษก็เยอะนะบางคำเจ้ยังไม่เคยรู้เจ้ก็ได้มารู้กับ
เป็นทรัพย์สิ่งของอ่ะ
ไอ้ Minecraft นี่แหละใช่ใช่
เป็นตรงช่วงที่เขาเทศ
อ่ะฮะไม่ใช่เทศเราเหมือนเราเล่าแล้วให้ฟังเล่าสู่กันฟังคือเจ้รู้อะไรมาในสิ่งดีๆก็อยากจะบอกจะเล่าให้คุณผู้ชมได้รับรู้นะ
เล่าสู่กัน
อืมใช่จะได้เอาไปเหมือนปฏิบัติเหมือนกับอ่ะเรามีตังค์อย่างเงี้ยแล้วเรารู้เราเราไม่ใช่มีตังค์เรา หาเงินได้เยอะเราก็อยากจะบอกใครสักคน หรือว่าอยากจะบอกคนที่เราหวังดีเนี่ยว่าเอ้ยเราหาตังค์ได้อย่างนี้นะก็เหมือนกัน
ทำไมต้องตังอ่ะ
ก็เหมือนกับความดีความดีเราก็อยากจะบอกเล่าบอกกล่าวว่าทำยังไงคนเราก็จะได้ พ้นทุกข์หรือว่าทุกข์ให้น้อยลงอืมความสุขไม่มีในโลกหรอกคุณผู้ชม
เฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยสโนวี่สโนวี่สโนวี่จัดการจัดการอยู่ไหมสโนวี่อ่ะเฮ้ยสโนวี่มาแล้ว
ความสุข เห็นโอ้โหเก่งมากอ่ะ
จัดการสโนวี่ดิเฮ้ยสโนวี่
เอ้า เอ้ ยเอ้ย ทำสโนวี่เหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้พี่สร้างสโนวี่ใหม่ได้เปล่า
เออ ได้ เจ๊กอบ
โอ้สโนวี่ช่วยชีวิตเจ้อีกแล้ว
เจ๊กอบหิมะตกเจ้หิมะตกเจ้
ไหน อืมขอบใจมากแล้วดูข้างบนดูมันดูดูดูข้างบนดูดู
หิมะตกเจ้
สนุกไหม
เจ๊กอบหิมะตกเจ้
ตกลงมาทั้งตัวเลยดิ <laughs> สนุกแล้วลุงพีไม่เล่นแล้วลุงพีไม่เอาแบบนั้นแหละ แล้วหมาตัวนี้ทำไมตามตูดเจ้งอกแงกงอกแงก เอ้ากดผิดคุณผู้ชม รำคาญมิกกี้เมาส์ด้านหลังจัง
โอ้ดูสิมิกกี้นายเราดูแล้วนะ
เจ้ว่าถ้าพีไม่มานั่งข้างๆเจ้มันไม่ได้ยินนะ
ไม่ผมรู้ว่าคุณจะตบหัวผม
<laughs> เอ
ผมถึง้
ยมานั่งข้างๆไง
ผมถึงนั่งไกลๆแล้วตะเบงเสียงไงมันจะได้ชัดเจน
มันไม่ได้ยินนะตะเบงไปก็เท่านั้นใช่ไหมคุณผู้ชมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมคุณผู้ชม
ได้ยิน ได้ยินไม่ผมจะไม่โดนให้คุณตบหัวผมหรอก
มันรู้ทันรู้ทัน
ผมรู้แผนการของคุณแล้วตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณอยากให้ผมไป
เออแล้วแล้วบอกถึงเรื่อง map ก่อนคือถ้าจะแจก map ปุ๊บเนี่ยแล้วคุณผู้ชมไป ไปเขาเรียกว่าไงนะ
ลงพยา
ไป
ของโปร
ฮะ เออ ไปแบบว่าฮะ
ลงประหยัด
คืออะไรไป
ละเมอนะ
พัฒนา
อ๋อ
ต่อหรือว่าทำยังไงต่อก็
อินเวอร์ชัน
ส่งรูปมาให้ลุงพีกับเจ๊ก๊อฟดูได้ไม่มีปัญหา ทำไมทั้งหมาทั้งหมูมันตามฉันเนี่ยเนี่ยฮะ อ่ะฮะโอ้ตั้งสี่ตัวจะให้มันกินยังไงล่ะมีอันเดียวเดี๋ยวขอปลูกใหม่ก่อนนะปลูกใหม่ก่อนเดี๋ยวค่อยจะค่อยให้นะ
โอ้ย
ทำอะไรเนี่ยพี่ทำอะไรเนี่ย
ตกจากที่สูง
แล้วก็ตายเลยเหรอ
ยังไม่ตายหัวใจช่วยไว้อยู่
หัวใจช่วยไว้อยู่รู้สึกของเจ๊จะเต็มเจ๊ต้องเอา ไปเก็บบ้างละ
ได้ครับ
เอ้ยเอา name tag ไปทำอะไรแล้วนะพีที่พีบอกอะ
เอาไปใส่ในกล่องเดี๋ยวพี่ใช้เอง หรือว่าเราจะโชคดี ที่ได้มามาครอบครอง
โอ้ยเบื่อลุงพีร้องเพลงจังเลยคุณผู้ชม
บางที เจกอบ ทำไมต้องไปเยอรมัน
การที่ไปเยอรมันคือไป
คืนที่ไร้แสงไฟ
เรียนรู้ไปเรียนรู้
คืนที่ใจมัวมน
อุ๊
ขออุดอูสักตัว อยู่ด้วยกัน
อุดอุดเหรอ
วันที่เสียน้ำหน้า วันที่อูดโดนเผา อูดก็ยังมีเราอยู่ทั้งคน
น่าเบื่อมากคุณผู้ชม <gasps> เบื่อน้องพีอ่ะ
อูดที่ตกอยู่ทางนู้น
ถ้างั้นเจ๊ก๊อฟจะถึงเวลาปล่อยไก่ของลุงพีแล้ว
เอออย่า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 
เอาเจอเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็ก แต่เจ๊ก๊อฟให้ไฟลุงพีไปหมดแล้วอ่ะ มานั่งข้างๆมา ลุงพีขี้กลัวจริงนี่ confirm อุ้ยขอโทษขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ เอออุ้ยสวยงามมากโอ้ลุงพีสร้างสวยแล้วเนี่ย แต่ที่จริงใจจริงเจ๊ก็อยากจะเล่นไปถึง part อื่นๆเลยนะแต่ว่ามันเล่นไม่ได้แล้วอ่ะอืมเวลามันเจียนแล้วตอนนี้เจ๊ที่เจ๊ทำอยู่ก็ ก็ไอ้นี่แล้วเหมือนกันแล้วคุณผู้ชมแบบ
ไปแล้ว
มันจวนตัวแล้วจริง
เดี๋ยวถ้าก๊อฟกลับมาเดี๋ยวจัดนี่เลยคุณผู้ชม จัด
จัดไปเลย มานี่นี่นี่ไหนอยู่ข้างบน ว้าวไม่เห็นมีอะไรต่างเลย อ๋ออ๋ออ๋อเออสวยสวยสวยนี่นี่เก็บเก็บเออเก็บไปไหน โอ้สุดยอดเลยคุณผู้ชม ปกติจะเห็นลุงพีเป็นคนเล่นใช่ไหมนี่เจ้ให้ลุงพีสร้างนะเดี๋ยวเจ๊ก๊อฟพาไปโอ้โหพาไปส่อง ดูดิ
เดี๋ยวมองด้านบนมองลงมาตรงนี้มองด้านบนดู
ดูดิ ไหนอะ
ลงมาลง
อะไรอะไรต่างไป
โอเคไหมโอเคไหม
โอเคโอเคเอ้ยสวยสวยชอบชอบ
มันดูแบบ เออมันดูเริ่มเป็นคฤหาสน์
เออเออเออ
แมนชั่น
พูดถึงพูดถึงแมนชั่นมันมีครอบครัวอะไรนะอดัม
แมนชั่น
แฟมิลี่โอ้โหน่ากลัวมากตอนเด็กๆชอบดู
รู้อายุเลย
ฮะ
รู้อายุเลย
อ้าว ตอนนี้เจ๊ก๊อฟก็ อายุหลายขวดแล้ว
หัว
อ๋อหลายขวดเอ้ยขวบ มันจะหมุนอะไรติ้ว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 อย่างนั้นล่ะ
You say อ้าว
นี่แน่ว่าเออเอ้ยหมากัดอีกแล้ว หมาหลายตัวด้วย
โอ้ยก็มากันหลายตัวด้วย นั่งลูกนั่ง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 
โอ้ยพี่อ่ะไม่แฟร์เลยอ่ะจะทำอะไรน้องเราก็ไม่นี่น้องฉันนะ ฉันอยากจะสั่งสอนน้องฉันบ้างไม่ได้หรือไง
น้องก็เป็นเจ้านายของผมเหมือนกันแหละครับ
อะไรนะ เอาเอาชัดๆดิ
น้องก็เป็นเจ้านายของผมเหมือนกันแหละครับ
ฮะ
ถึงจะเป็นน้องของคุณเขาก็เป็นเจ้านายของผมนะครับ
อ๋อถึงจะเป็นน้องคุณแต่ก็เป็นเจ้านายผม ก็ฉันจะสั่งสอนน้องฉันบ้างไม่ได้หรือไง
ไม่ได้ครับต้องผ่านผมก่อนครับ
ต้องผ่านผม
เฮ้ยหมาสีดำมาตกใจหมาสีขาว
เอาหมาสีอะไรกันแน่ นี่คุณผู้ชมสวนสวน มีหญ้าด้วยตามตามที่แบงค์บอกแล้วนะ ลุงพีลุงพีทำหญ้าให้แบงค์แล้วเรียบร้อย แบงค์คือ
เด็กนักเรียน
เด็กนักเรียนลูกศิษย์ลุงพีเวอร์ชั่นต้นๆเลย generation ต้นๆพูดง่ายๆว่าโตมาพร้อมกับลุงพีเลยจากเห็นจากตัวแค่เนี้ยจนตัวสูงกว่าเจ้แล้วอะ
เอ อ สูงกว่าลุงพีแล้วมั้งเนี่ย
อ่าแล้วมีคนถามว่าเจ๊ก๊อฟกับลุงพีใครสูงกว่าลุงพีนะจ๊ะลุงพีสูงกว่าเจ้มากเจ้ตัวเล็กพูดง่ายๆนี่ที่เราเล่นกันเนี่ยเราสร้างเพื่อให้คุณผู้ชมมาเล่นเลยเลยนะเนี่ยใช่ป่ะพี
ประสานต่อ
อืม
ไปจัดการดีเอ็มมา
แล้วก็มาส่งส่งมาให้เจ๊ดูหน่อยนะจริงๆเจ๊อยากดูว่าคุณผู้ชมนี่ แบบว่าสามารถทำไปถึงไหนได้บ้าง โอเค part นี้เป็น part สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเราก็ อย่างที่เจ้หวังเลยถ้างั้นเดี๋ยวเจ๊ก๊อฟจะพาขึ้นไปชม <laughs> คอนโดที่สุดแสนจะทึบของเรา อ่า อันนี้คือสวนเนาะ แล้วนี่ลุงพีทำสระว่ายน้ำนี่ แต่มัน
ต่อไปน้ำยังไม่เสร็จบอกเขาด้วยฝากต่อด้วย
มัน ฝากทำต่อด้วย มันดูกังๆยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็นี่เป็นสวนนะจ๊ะ แล้วนี่ก็ต่อด้วยคอกม้า
แล้วก็ต่อเติมได้
แล้วนี่ทางเลื่อนทางลงทางขึ้น แล้วนี่ก็ทางเข้ารถไฟ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้วก็นี่เราก็มีทางเข้าสองทาง ทางนี้ก็ทางเดิมๆแล้วที่คุณผู้ชมเห็นมาหลาย part แล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นทางนี้กันดูนะ นี่ นี่ก็เป็นที่เก็บของดาดฟ้า นั่นฝั่งตรงนู้นที่คุณผู้ชมเห็นข้างหน้าตรงนั้นก็ ก็เดินไปนั่งชมนกชมไม้ได้ อืม แล้วก็ข้างในนี้มา เรามาดูข้างในกัน ตรงนี้ก็เมื่อกี้ก็เป็นบันไดนะ นี่ก็สวนหย่อมเล็กๆ ตรงนี้แหละที่แบงค์บอกว่าให้ใส่หญ้าหน่อย แต่ลุงพีทำสวนใหม่แล้วข้างล่าง อ่า อันนี้ก็เตาเตาของเขิงก็มีนะคุณผู้ชม อุปกรณ์ก็พอจะมีบ้างเบสิกเนาะที่เล่นกันได้ อ่า นี่ขึ้นมาข้างบน ก็เป็นเตียง สองคน คุณผู้ชมจะมาเล่นกันสองคนก็มา อ่า นี่อีกชั้นหนึ่งปุ๊บ ตรงนี้ก็เป็นโล่งๆ ให้เห็นบรรยากาศข้างนอกนิดนึง อืม ก็ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งปั๊บ อ่า นี่ก็สไตล์เดิมๆนั่นแหละ เหมือนเดิม ของเดิมเลย เจ๊สร้าง เจ๊เป็นคนสร้างเอง แล้วอ้วหมานี่มาตกใจ โอ้สะดุ้ง ตรงนี้ก็เป็นบันไดขึ้นไป เป็นชั้นดาดฟ้า อยากจะดูอะไรก็ดูนี่นี่ ตรงนั้นก็นี่ พอลงไปมันก็เป็นอย่างนี้แหละ เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็น เหมือนเป็นดาดฟ้าขึ้นมาข้างบนอะนะ แล้วตรงนี้ก็เนี่ย เป็น open air เหมือนกัน บ๊ายบายลุงพี โดดเลย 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 โดดเลย
ไลท์
โดดลงเลย โดดลงเลย น่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นทะเลทรายที่เราตะลุยด่านกันไปนี่ เราก็จะเห็นกันสุด สุดโอสุด สุดมองไม่เห็นกดผิดขอโทษคุณผู้ชม นี่ สุดๆเลยเห็นกันไป อ่า โอ้ เจ็บ
Love
นั่นแหละคุณผู้ชมก็ทั้งหมด
you
ทั้งหมดนี่คือที่เจ้ ที่เจ้ได้สร้าง แล้วคุณผู้ชมอยากจะทำยังไงต่อก็ จัด จัดการ <laughs> ชมไม่ชอบกระโดด จัดการต่อเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็น <laughs> เป็นที่เก็บของ อุดอุดชั้นตาม
อ่ะโอเคครับ เรียบร้อย
โอเค จบแล้วคุณผู้ชม จบสักที สิบห้า part ขอโทษที่ทำน้อยไปนะจ๊ะ พอดีเจ๊ก๊อฟ
มีเวลาไม่มาก
มีเวลาไม่มาก แล้วเจ๊ก๊อฟอยากจะฝากไว้หนึ่งอย่างคืออะไรนะพี่
ถ้าไม่เรียนในสิ่งใดก็ไม่รู้ ถ้าไม่ดูในสิ่งใดก็ไม่เห็นถ้าไม่ทำกรรมใดก็ไม่เป็นถ้าเว้นชั่วไม่ได้ก็ไม่ดี
สิ่งใดก็ไม่เห็นถ้าไม่ทำกรรมใดก็ไม่เป็น
เพราะฉะนั้น
ถ้าเว้นชั่วไม่ได้ก็ไม่ดีนะ
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยที่เราต้องทำก็คือใครว่าร้ายเราเราก็ไม่ว่าร้าย
ก็ไม่วายตอบ คือเป็นการเว้นชั่วอย่างหนึ่ง
โอเคครับโอเค
ถ้าเราเว้นชั่วได้เราก็จะได้ดี โอเค สโลแกนของลุงพีนะจ๊ะ
อย่าลืมนะฮะเอา
เล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมด้วย เด็กๆนักเรียน นักเรียนไม่ใช่นักเรียนอะไรนะ คุณผู้ชมทั้งหลาย โอเค แล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ นี่คือเจ๊ก๊อฟ ก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกๆคนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
Next game is Watch Dogs.
ก็ไม่อยู่เอาแต่เล่นเฟซอยู่นั่นแหละโอ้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 
โอเคมา
เมื่อไรจะทาย Confuse Minecraft โอ้โอ้ เย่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 เอ้า
เป็นอะไร